สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ประจำวันที่ 6 เดือนพฤศจิกายนปี 2563 ราคาทองสปอตในช่วงกลางวันเคลื่อนไหว เล็กน้อยเหนือ 1,900 ดอลลาร์นะคะ เนื่องจากนักลงทุนยังคงติดตามการนับคะแนนการเลือกตั้งสหรัฐอย่างใกล้ชิด ท่ามกลางแนวโน้มความวุ่นวายที่อาจเกิดขึ้น เนื่องจากนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะได้ยื่นฟ้องการนับคะแนนในหลายรัฐสมรภูมิ แนวโน้มราคาทองคำคาดปรับตัวขึ้นนะคะ โดยราคาทองคำมีแนวต้านที่ 1,920 ดอลลาร์และ 1,930 ดอลลาร์ ขณะที่มีแนวรับที่ 1,880 ดอลลาร์และ 1,870 ดอลลาร์ สำหรับโกออนไลน์นะคะ มีแนวรับที่ 1,885 ดอลลาร์และ 1,875 ดอลลาร์ ขณะที่มีแนวต้านนะคะอยู่ที่ 1,925 ดอลลาร์และ 1,935 ดอลลาร์ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะ จากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 6 เดือนพฤศจิกายนปี 2563 อ้างอิงราคาของวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายนปี 2563 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ 3 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 6 เดือนพฤศจิกายนปี 2563 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,000 บาท ขายออก 28,100 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,500 บาท 24 สตางค์ ขายออก 28,600 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายนปี 2563 ประกาศราคาครั้งที่ 3 ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 6 เดือนพฤศจิกายนปี 2563 ซึ่งตลอดทั้งวันที่ 5 นะคะ ราคาก็เป็นบวกไปที่ 200 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ ราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟัง ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามหรืออยากจะแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ราคาทองคำณช่วงเวลานี้นะคะ หรือว่าอยากจะทักทายแม่สินนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ มาพูดมาคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ